สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาดูกับปืนทองกระบอกที่3เลยที่ทำไปนะฮะก็คือ M4 ตัวนี้หรือ M4 นะฮะอันนี้แต่งสีแล้วกันครับผม ใส่ skin ของDesolation นะฮะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ นี่แต่ง8นะครับก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะแค่ใส่ให้มันนิ่งๆนะครับปกติ นะครับเป็นคนยิงไม่ค่อยคมนะฮะ ก็จะฝึกไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้จะพามาดูกับด้านทีมเดธแมทนะฮะก็คือเรือไฮแจ็คนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงมารับชมกันเลยนะครับ อันแรกเอาเล่นสีก่อนละกันนะใส่ปลายเก็บเสียงมาด้วยนะครับนี่ ตอนนี้ก็ไม่ใส่ลำกล้องนะครับ ประมาณนี้
Team deathmatch.
ลุย เกิดมาท้ายเรือ
Training time's over. Let's see what you can do.
ไปท้ายเรือหรือหัวเรือท้ายเรือมั้ง โอ้ย
We're in the lead.
ซ้ายมี ไปละมูฟละ กูกักกูกักเต็มเลยนู่น
Body drop.
ล่วง มูฟฮะ มี1 2
Target deleted.
อยู่มูฟปะเสียงอยู่นะ ข้างในนั่นไงซ้าย6ตัวละ อุ้ยเมื่อกี้ปล่อยหลุดไป เพื่อนเก็บหน่อย
Care package available for tasking.
7ตัวได้กล่องมาฮะ8ละ
BDA, 1 EKIA.
ไว้ตรงนี้กัน โอ้ย โอ้โหโยนตรงนี้ จะติดหลังคาหรือเปล่า กี่ตัว2ตัว
War machine available.
ได้วอร์มแมชชีนฮะ โอ้ไม่ติดเว้ย เกือบ ไป
War machine, bringing it. Authorizing counter spy plane.
11
Counter spy plane above.
Trophy system out.
เอา ไม่อยู่อ่ะ
Counter spy plane midway fuel check complete.
นู่นอยู่นู่นกัน ไปบุกลังเลยแล้วกันครับผม บุกจุดเกิดเลยแล้วกันฮะ อยู่ไหมโผล่อีก
Ready to commence overflight.
ลวง ด้านหน้า
15 by.
ไปฮะ 15 by ซ้ายมีไหมครับ อุ้ยขวา ขวา2ตัว3ตัว เฮ้ย เสียงมีอีกนะเนี่ย ตัวไกล
Authorizing a harbor command.
spy ก่อนนะผม spy มาละ กล่องมาอีกแล้ว
Care package available for tasking.
อุ้ยอุ้ยโดนยิง spy โดนยิง
Your trophy system has been destroyed.
โอ้โห ยิงโซฟี่เรา
Throwing C4 charge.
ยิง ด้านซ้าย ขวาก็มีด้านหน้าแฟดนำก่อน2ลูก แต่เรามี กันแฟดนะฮะ ใส่กันแฟดมาหายใจเหนื่อยหอบกันเลยทีเดียวโผล่มาด้านโน้น ล่วงไปหนึ่ง กล่องมาละ
Confirmed.
กล่องไว้ก่อนเอากล่องมา อุ้ยโผล่มา
Got contact.
ด้านหน้า
Bravo Zulu, Aspen 3.
ซ้ายมี โหขวามี กล่องมา โหเอาของต่อหน้าต่อตาเลยฮะ <laughs> เอาของต่อหน้าต่อตาเลยฮะ
Eliminated two.
ต้องกดใช่ไหม นึกว่ามันจะออโต้ นู่นมีนะฮะ มาคอยดู
Copy that.
ไม่โผล่ ไปเกิดท้ายเรือใช่ไหมนะ
Enemy spy plane inbound.
เพื่อนเกิดท้ายเรือ ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะโอ้ย
Your trophy system has been destroyed.
ยิงโซฟี่เรา
Incoming lethal grenade.
ยิงโซฟี่เราแล้วขว้างระเบิดเข้ามาข้างบนมีหนึ่งตัวหรือเปล่า กระโดดขึ้นมายิง นิวเคลียร์ครับผม ซ้ายหนึ่งเก็บไป กล่องไม้อีกแล้ว ข้างในมีข้างในมี สลับกันเกิดกันเลยทีเดียว
Hostile spy plane established overhead. Map down.
นิวเคลียร์ทำงานแล้วฮะ เดี๋ยวจะเอาแต่งแบบ8ดู โอ้โหล่วง จนได้พอดี
Hostile counter spy plane established above.
นะครับ มา ลองไปเปลี่ยนดูครับ ลองมาดูแบบแต่ง8ดูบ้างนะ นี่ใส่เรดดอ
Enemy spy plane inbound.
ทเข้ามา ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า แล้วก็เอามาพร้อมกับ ปืนคู่ ปืนพกคู่นะฮะ หายไปไหนอะ นู่น นี่ อันนี้ไม่ใส่ ปลายเก็บเสียงนะครับ ด้านโน้น เป็น assist ไปนะเพื่อนยิง มีนะเนี่ย
Enemy counter spy plane inbound.
เอา C4 ไปก่อนหนึ่ง ไป เฮ้ยเพื่อน ตกกระจาย มา โอ้โหเต็มเต็มหน้า เต็มเต็มหน้า เต็มเต็มหน้าอ้าวแล้วเพื่อนยิง โน่นด้านโน้น ซากเพื่อนใช่ไหมเนี่ย เพราะว่ายิงแป๊บเดียวนี่อัน นี้เลย
Tac out. Need harp eyes above.
สปายมาครับผม เฮ้ยกล่องอยู่ไหน ค้างข้างบนใช่ไหม
Watch your target ID.
ด้านบนมีหรือเปล่านั่นไงโผล่มาเจอเลยครับ นี่อีกตัวหนึ่ง นะ เสียงเต็มไปหมดนะเสียงเต็มไปหมด โอ้โหแล้วกล่องค้างบนโน้น <laughs> กล่อง ได้อุตส่าห์ได้ฮอมาไปเอาไงวะเนี่ย เราต้องโยนให้ดีๆกล่องค้างบนโน้นแล้วเอาไม่ได้นะนั่นนะ มา
Female hostile deleted.
Appreciate the intel, Aspen 3.
Plane inbound.
ด้านซ้ายหนึ่งตัว ด้านซ้ายอีกหนึ่งตัวสองตัวครับผม
10 by.
มาเดี๋ยวเราเอาใหม่เอาใหม่
Package on standby.
เฮ้ย เอาวอลแมชชีนไปก่อนหนึ่งตัว
Available.
ด้านนี้อีกหนึ่ง มาป้ามาป้า ด้านนี้หนึ่งเหรอ15โอ้โหไปท้ายเรือแล้วฮะตอนนี้จุดเกิดเขาคือท้ายเรือ แล้วก็เอาโซฟี่ดักไว้โผล่จังหวะนี้ ยิง ขวาหน้ามีหนึ่งนะฮะนั่นไปไหน ไปไหนไปไหนเอาปืนคู่ยิงโอ้โห
Wasted.
เต็มเต็มหน้า <laughs> อุ้ยหลังก็มาว่ะ อ่ะ
War machine, nades out.
หัวมาชีนยิงไปก่อน
Your trophy system
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ยิงไปก่อนไม่ล่วงไม่โดนเหรอ ไม่โดนเลยอ๋อเอาแฟดมาด้วย เอาแฟดมาด้วยเอาแฟดมาด้วย หนึ่งนัดเท่านั้น หนึ่งนัดเท่านั้น เข้ามาแล้วตึกกักกึกกักแล้วข้างหน้า จังหวะนี้ยังไงโอ้ยิงได้จบ รีโหลด โพ นี่ ไปครับ21คิวแล้วฮะ มา โผล่เปล่า โผล่เปล่าไม่โผล่โอ้ด้านซ้าย headshot ครับ กุกกักกุกกักมีนะเนี่ย ยังไม่เห็นนะ
Enemy spy plane inbound.
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหแฟ
Ready to commence overflight.
ดแล้วเขาเกิดตำแหน่งนี้ฮะโซฟี่ ดัก ระเบิดไว้ก่อน
Trophy system is live.
อุ๊ยหลัง โอ้โหเกือบตาย เกือบตายแล้วระเบิดใครระเบิดใคร โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน จะได้นิวเคลียร์จะได้นิวเคลียร์
TACOM, HARP operation.
28ละ กล่องก็มานะฮะ มาโผล่มาจังหวะนี้เอาเลยไหมเอาเลยนิวเคลียร์แต่ง8ก็นิวเคลียร์แล้วฮะ
Ready for use.
ชอบแบบไหนมากกว่ากันฮะระหว่างแต่ง8กับ4ส่วนตัวผมชอบ4นะเพราะว่า รู้สึกว่าจะนิ่งกว่าหลบก่อนนั่นเรียบร้อยจบพอดี เดี๋ยวเรากลับไปเล่น4ก่อนนะ ฮะ รู้สึกว่าแต่ง4นั้นจะยิงแบบเหมือนนุ่มกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าปลายเก็บเสียงด้วยมั้งอันนี้ก็ความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ นะครับ นะ ควิกซูมก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะแต่ว่าจะเสียเปรียบทางเรื่องของ ศูนย์เล็งนะครับผม
Tango Mike.
จะเล็งไกลไม่ค่อยได้
Your trophy system has been destroyed.
เสียงกุกกัก C4 ไป ก่อนหนึ่ง
C4 charge armed.
เฮ้ยซาก แมสซิดให้เพื่อน เนี่ยนิ่งอยู่นะ
She's dead.
โผล่ด้านซ้าย โอ้โหเต็ม เต็มหลบก่อนหลบก่อน มา เยอะขนาดนี้เมื่อกี้ขอหลบก่อนละกัน โอ้โหยิง หน่วย spy ของเราเหรอยิงหน่วย spy ของเราเหรอ
And stay down.
ไม่ล่วง ทำซากให้เพื่อนไป มา กุกกักกุกกักตำแหน่งนี้ ไป triple kill พุ่ม
Establishing trophy capability.
มานะเนี่ยมานะเนี่ยอีกหนึ่งตัว โอ้จะหมอบไม่ได้
Eliminated 10.
ด้านในหนึ่งตัว โอเค มีอีกมีอีกอุ้ยไม่ล่วง
Enemy maneuvering 9 o'clock.
เปลี่ยนตำแหน่งเกิดแล้วปะ ยังอยู่เหรออุ้ยด้านนี้ เข้าไปแล้ว เปลี่ยนไหมตำแหน่งเกิดนู่นไงเปลี่ยนมาตรงนี้จริงด้วย
Harp missiles and standing by.
ล่วงนะฮะโดนตรงกลาง โอเค ก็ แต่งสีก็ จะมี ในเรื่องของผมใส่ perk มา
Authorizing HARP tasking.
perk ก็จะครบ8เลยอย่างอื่นไม่ได้ใส่นะ ล่วงอีก
Your trophy system has been destroyed.
เล่น8เล่น8เล่น8ดูบ้าง สลับกันดู นะ อันนี้ก็ perk จะได้แค่3นะ อันแรกพูดผิด perk ไม่ใช่8เดี๋ยว perk ต้อง6อย่างละ2ก่อนโอเคฉีดยาก่อน เกือบ อย่างนี้ก็จะ มี
Trophy system is live.
กล้องมี red dot ฮะยิงเล็งไกลได้อยู่ เข้าไปก่อน แล้วกัน
They are here.
ชอบวิ่งกันไปเยอะเหลือเกินนะข้างเรือ ไม่รู้ไปทำไมกัน เนี่ยนะไปยิงข้างเรือนะ ไปบวกกันข้างเรือนะ 3ตัวเลยบวกข้างเรือเนี่ย ทางข้างหน้าไม่ยอมมา ชอบอ้อมเหรอ ชอบอ้อมกัน
Good effect on target.
กึกกักกึกกักกันมาอีกแล้วด้านข้างเพียบเลยกันเนี่ย หมอบ <laughs> หมอบ
Kill.
ซากเพื่อน
Not bad. C4 prime.
C4 เอา C4 ได้ C4 2ว่ะ
Eliminated two.
โอ้โหเกือบ ปืนพกคู่ก็มาโผล่ไหมเอ้ยเกิดจริงด้วย เกิดจริงด้วยกระสุน26ปาแล้วก็อ้อมเลยนะฉลาดนะ กลับไปก่อนฮะ อันนี้เราแทบจะไม่ได้ใช้ War Machine หรือ
Neutralized.
ตัวช่วยอื่นๆเลยนะครับผมอันนี้เน้นยิงก่อนด้านบน นี้ด้านนี้ได้ยินเสียง
That's a kill.
โอ้โห3ตัว3ตัวแบบนี้นอนเลย <laughs> โซฟี่ฮะ คุม War Machine กัน
War machine hot.
Harp ready to commence overflight.
ไป เตรียมฮะ โอ้ยยังเกิดตรงนู้นอยู่ โอ้โหเต็มเต็มหน้าเต็มเต็มหน้า ระเบิดตามมาด้วยนะฮะ ระเบิดตามมาด้วยไม่ร่วงเหรอ
30 by.
นิวเคลียร์ หมอบ
Tagged and bagged.
โอเคกลับไปเล่นแต่ง4โอเคแต่ง4ดันโดนยิงนะฮะแต่แต่ง8ดันได้นิวเคลียร์ลูกที่2ลูกที่3สิ ลูกที่2ของเขานะฮะ โอเคมา โอ้โหล่วงไหลลื่น แล้วเกิดพร้อมกันตำแหน่งนี้
C4 out.
ได้ระเบิดไป2 C4 นะด้านบนมี
Counter spy plane established above.
เก็บไปอีก1แล้วเพื่อน เก็บไป 1ฮะผม มาเ ปิดบวกมาก็เกิดใกล้ๆกันแบบนี้เลยครับผมแล้วลูกระเบิดของใครรู้สึกโอ้โหเรียบร้อยครับผมนั่นเป็นเป้านะฮะเป้านิ่งแล้วเหรอ
Artillery targeting detected. Artillery inbound.
TACOM, begin HARP operations.
โดนระเบิด missile กลับเหมือนกันนะ ด้านนู้นเห็นอยู่นะครับได้1กล่องมีกล่องมี ได้2วางกล่องไปก่อน
Enemy is down.
มา เสียงอยู่เนี่ยเหรอ ไม่เห็น โผล่มานี่แล้ว3 4 5
Two kills, two kills.
to kill ย้ายฝั่งแล้วเว้ย เดี๋ยว ธนูวะธนูไฟ ได้ธนูไฟกลับมาฮะ
Tango removed.
Bravo Zulu, Aspen 3.
โผล่ปะ อ้าวหายถ้างั้น ย้ายตำแหน่งเกิดแล้ว เอา โท ฟี่ได้ไป
Hostile spy plane established overhead.
1 มีนะเนี่ย น่าจะเพียบอยู่
C4 charge armed.
C4 ไปก่อน เฮ้ยมี1ตัว10ครับ ผม
Ten by.
War machine available.
หัวแมชชีนมา
Hostile counter spy plane established above.
Deploying war machine.
Artillery targeting detected. Artillery inbound.
โอ้โห อุ้ยไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น นะ
Victory's close. Make the CIA proud.
กล่อง ไม้กันครับผม
Care package on standby.
มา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  ไปข้างล่าง เกิดฝั่งท้ายเรือหรือเปล่า นั่นจริงด้วยรับปาระเบิดดักมา โอ้โห เจ็บ
Body drop.
เจ็บอยู่เหมือนกัน ล่วงครับผม เอาเป็นว่าน่าจะประมาณนี้นะ เพราะว่า custom ที่เรา สร้างไว้ 300 น่าจะใกล้จบแล้ว
Artillery targeting detected.
นะครับ
Net call.
ก็คอมเมนต์บอกได้ว่า
Incoming artillery.
ชอบแต่ง8หรือว่าแต่ง4นะ ส่วนตัวผมชอบแต่ง4แต่ว่าถ้าไปเล่นจริงๆเนี่ยในแบบ
Down you fucking go.
ยิงกับ คนที่เขาแบบเป็น pro player จริงๆไม่น่าจะไหวนะ ด้วยความที่สายตาแล้วก็เนี่ย จะไม่ทันนะ ไม่ทันคนอื่นเขา นะครับ ไม่ค่อยชินกับลำกล้อง ของ M4 ตัวนี้ด้วย
Cruise missile inbound.
MX4 เนี่ย ปุ่ม
Good job, team.
โอเคประมาณนี้นะ ครับผม
All mission objectives met.
สำหรับ M4 ตัวนี้นะฮะ หรือ ว่า MX4 นั่นเองนะครับ
No luck, all skill.
โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอะไรก็ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะฮะ
Shots good.
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
Good deal.
C4 prime.